138 คันตัพพวานว่าด้วยสถานที่ควรไปในวันปวารณา ข้อ 232 ภิกษุทั้งหลาย ในวันปวารณานั้นพึงออกจากอาวาสที่มีภิกษุไปสู่อาวาสที่มีภิกษุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกภิกษุผู้เป็นสมานสังวาสซึ่งรู้ว่าเราสามารถไปถึงในวันนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ในวันปวารณานั้นพึงออกจากอาวาสที่มีภิกษุไปสู่สถานที่มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไปสู่อาวาสหรือสถานที่มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกภิกษุผู้เป็นสมานสังวาสซึ่งรู้ว่า เราสามารถไปถึงในวันนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ในวันปวารณานั้นพึงออกจากสถานที่มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไปสู่อาวาสที่มีภิกษุ ไปสู่สถานที่มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไปสู่อาวาสหรือสถานที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกภิกษุผู้เป็นสมานสังวาสซึ่งรู้ว่า เราสามารถไปถึงในวันนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ในวันปวารณานั้นพึงออกจากอาวาสหรือสถานที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไปสู่อาวาสที่มีภิกษุ ไปสู่สถานที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไปสู่อาวาสหรือสถานที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกภิกษุผู้เป็นสมานสังวาสซึ่งรู้ว่าเราสามารถไป ถึงในวันนี้แหละ